ในเดือนพฤษภาคมของปี 2011 ที่ฐานทัพสหรัฐในอัฟกานิสถาน เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอค2ลำลอยเหนือความมืด พวกเขาเรียกภารกิจนี้ว่า Operation Neptune Spear ปฏิบัติการที่ทั้งโลกต้องจดจำว่า เป็นการสิ้นสุดของการตามล่านานนับ10 ปี แต่เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อจากนี้ ไม่ใช่เพียงแค่บันทึกของการตายบินลาเดน แต่หากเป็นการสำรวจจิตใจ ความกล้าหาญ ความสับสน และความเงียบหลังเสียงปืนของชายที่เข้าร่วมภารกิจเหล่านี้ เรื่องราวของชายที่ถูกกล่าวว่าเป็นคนลั่นไก แต่ไม่เคยได้รับการยืนยันเลยว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนสังหารบินลาเดน คืนวันที่ 2 พฤษภาคม ปีค.ศ. 2011 ที่เมืองอับบอตตาบัด ประเทศปากีสถาน เมืองที่เงียบสงบ ซ่อนอยู่ท่ามกลางหุบเขาและแสงไฟสลัวๆของบ้านเรือนธรรมดา แต่ทว่าภายในความเงียบก็มีบางสิ่งที่โลกไม่คาดคิด บนท้องฟ้าที่มืดสนิท เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคที่ถูกดัดแปลงเป็นพิเศษ บินเข้ามาอย่างไร้เสียง มันข้ามพรมแดนปากีสถาน โดยที่ไม่มีใครทันสังเกต ผู้โดยสารภายในก็คือเหล่าหน่วยรบพิเศษ SEAL Team 6 หรือว่า DEVGRU ชายหนุ่มผู้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นที่สุดในโลก ไม่มีใครพูด ไม่มีใครสบตา เสียงเดียวที่ดังอยู่ก็คือเสียงหัวใจ ที่เต้นเร่งขึ้น พร้อมกับภารกิจที่ชี้เป็นชี้ตาย เมื่อถึงบ้านที่เป็นดั่งป้อมปราการของบินลาเดน เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งเกิดปัญหาและตกลงภายในกำแพง แต่นั่นไม่สามารถหยุดยั้งภารกิจได้ ทหารซีลส์ลงจากเครื่องเข้าสู่ปฏิบัติการจู่โจมอย่างเฉียบพลัน ประตูถูกเปิดออก ความมืดในบ้านถูกทำลายด้วยไฟฉาย และเลเซอร์สีเขียวที่เล็งเป้าอย่างแม่นยำ เสียงปืนดังขึ้นเพียงแค่ไม่กี่นัด รวดเร็ว เงียบและเด็ดขาด เหมือนเสือดำที่ซุ่มโจมตีเหยื่อ ภายในเวลาแค่ 40 นาที การต่อสู้ก็จบลง โอซามาบินลาเดนนอนแน่นิ่งอยู่ชั้นบนสุด ปิดฉากชีวิตชายที่โลกเฝ้าตามล่านานนับ10 ปี ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาประธานาธิบดีบารักโอบามา ประกาศตัวทางโทรทัศน์ทั่วโลก สีหน้าเคร่งขรึม เสียงหนักแน่น วันนี้ข้าพเจ้าขอประกาศต่อชาวอเมริกันและประชาคมโลกว่า สหรัฐอเมริกาได้ดำเนินปฏิบัติการที่นำไปสู่การสังหารโอซามาบินลาเดนแล้ว ทันใดนั้นเสียงโห่ร้องแห่งความดีใจก็ขึ้นที่ไทม์สแควร์ในนิวยอร์ก ที่ทำเนียบขาวในวอชิงตันดีซีผู้คนโบกธงชาติ ร้องเพลงชาติและตะโกนว่า USA ราวกับคือชัยชนะที่รอคอยมานานแสนนาน หลังจากความแค้นจากเหตุการณ์ 9/11 สำหรับชาวอเมริกันมากมายมันคือการปิดบัญชีแค้น หากแต่ทว่าความเงียบสงบไม่ได้ยืนยาว โลกภายนอกเริ่มสั่นสะเทือนจากข่าวนี้ในหลายๆมิติ นักวิชาการด้านกฎหมายระหว่างประเทศและสิทธิมนุษยชนจำนวนไม่น้อยเลยตั้งคำถามว่าการสังหารแทนที่จะจับกุมเป็นการกระทำที่สอดคล้องกับหลักการกฎหมายสากลหรือเปล่า รัฐบาลปากีสถานแสดงความโกรธเคืองมากๆเพราะปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นบนแผ่นดินของตนเองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต มันเป็นการตบหน้าต่ออธิปไตยของชาติและยังสร้างคำถามว่า แล้วทำไมบินลาเดนถึงไปหลบอยู่ในปากีสถานได้ และสำหรับชาวมุสลิมหลายคน แม้ว่าหลายคนเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับวิธีคิดของบินลาเดน แต่การสังหารเขาโดยที่ไม่มีการพิจารณาคดี ทำให้บางกลุ่มรู้สึกว่าเป็นการละเมิดหลักศาสนาและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ต้องบอกว่าการตายของบินลาเดนสร้างความไม่พอใจต่อโลกตะวันตกมากขึ้นสำหรับชาวอาหรับบางส่วน แม้ในวันนั้นจะเป็นจุดจบของบินลาเดนแต่มันก็เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่าง นับจากนั้นเป็นต้นมา หลังปฏิบัติการเนปจูนสเปียร์ชื่อของเหล่าซิลทีมซิกส์ก็ถูกยกย่องในฐานะนักรบเงาที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตน ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนยิงไม่มีใครรู้ว่าหน่วยซิลในวันนั้นมีใครบ้าง จนกระทั่ง1 ปีต่อมา ชื่อหนึ่งก็ได้ปรากฏออกมาในแสงสว่าง แมตต์ บิสเนตอดีตนาวีซิลผู้เข้าร่วมกับภารกิจในคืนนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่แค่ประสบการณ์ที่ได้ไปวันนั้นนะ แต่คือการตัดสินใจอันกล้าหาญ หรืออาจจะเรียกว่าหิวแสงสำหรับใครบางคน ที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดผ่านหนังสือที่ชื่อว่า No Easy Day ในนามปากกาว่ามาร์คโอเว่น นี่คือครั้งแรกที่ SEAL Team 6 หมายถึงหนึ่งในสมาชิกหน่วยซิลเลือกที่จะทำลายความเงียบของกองทัพที่พวกเขายึดถือมานาน เขามีแนวคิดว่าไม่อยากให้เรื่องราวนี้ถูกเล่าด้วยเสียงของคนอื่น มันคือคืนที่เปลี่ยนชีวิตของหน่วยซิลทั้งหมดในวันนั้น และมันเปลี่ยนโลกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเขาอยากให้คนทั้งโลก รับรู้ถึงเหตุการณ์วันนั้นจริงๆ คำถามใหญ่ก็คือเขาทำไปเพื่ออะไร ในเมื่อหน่วยซิลทีม6เนี่ย ถูกฝึกมาให้เก็บงำทุกอย่าง และทำงานเหมือนเป็นเงา มันมีรายงานว่าหลังภารกิจจบ ตัวของแมทเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความยุติธรรม หรือการยกย่องอย่างเหมาะสมต่อซิลที่ทำงานในวันนั้น เขามองว่าการปกปิดคือการลบคุณค่าของพวกเขาทั้งหมด แต่ก็มีคนถามว่า หนังสือเล่มนี้ขายดีเหลือเกินนะ แรงจูงใจเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่อยากจะเปิดเผยความจริงอย่างเดียวมั้ง แต่ผลตอบแทนมันก็เยอะพอสมควร หลังจากที่เขาออกจากกองทัพ ในหนังสือ No Easy Day ตัวของแมทได้ถ่ายทอดภาพของการบุกในวันนั้นอย่างละเอียด ตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์ตกที่กำแพงคอมเพล็กซ์ จนถึงการขึ้นบันไดไปยังชั้นบนสุด และสิ่งที่สร้างแรงสั่นสะเทือนก็คือ การที่เขาบอกว่าเขาพบบินลาเดน ชายที่ไม่ได้กำลังถือปืนต่อสู้ แต่เป็นชายที่ออกมาจากห้องมืด พร้อมภรรยาที่หลบอยู่ด้านหลัง แมทอ้างว่าเขาเป็นคนยิงนัดแรก ใส่ร่างบินลาเดน ก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะตามมายิงซ้ำ รายละเอียดนี้ขัดแย้งกับกองทัพมากๆ เพราะว่ากองทัพเนี่ยบอกว่าบินลาเดนออกมาจากห้อง ถือปืนและพยายามที่จะต่อสู้ ทำให้ถูกยิงสวนกลับจนเสียชีวิต นี่คือความแตกต่าง ที่ทำให้ความน่าเชื่อถือของกองทัพสหรัฐถูกลดทอนลง และกลายเป็นว่าทั่วทั้งโลกเกิดการถกเถียง ว่าอ้าวมันยังไงกันแน่ ทันทีที่หนังสือนี้วางขายมันกลายเป็นหนังสือขายดีอันดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว ชาวอเมริกันจำนวนมากรู้สึกว่าพวกเขาได้ยินเสียงจากคนใน คนที่อยู่ณจุดเกิดเหตุจริงๆ มันคือภาพสดใหม่ของภารกิจที่เคยถูกเล่าผ่านการแถลงการของกองทัพเพียงไม่กี่บรรทัดเท่านั้น แต่ทว่าเสียงอีกด้านหนึ่งก็ดังก้อง ทางกองทัพเรือและเพนตากอนกล่าวหาว่าเขาละเมิดสัญญาการรักษาความลับ หนังสือถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด และแม้ว่าเขาจะใช้นามแฝงว่ามาร์คโอเว่น แต่ตัวจริงก็ถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็ว เพื่อนร่วมทีมอย่างหน่วยซีลส์หลายคนรู้สึกว่าตัวของแมททรยศพี่น้อง เพราะกฎเหล็กของหน่วยก็คือ เราไม่พูดถึงสิ่งที่ทำ สิ่งที่เราเคยทำไม่เคยเกิดขึ้นจริงบนโลก นั่นคือกฎเหล็กของหน่วยซีลส์ สื่อบางสำนักเนี่ยตั้งคำถามถึงเจตนาของแมท ว่าคือความกล้าหาญหรือแค่ต้องการหาผลประโยชน์จากความลับที่ควรจะถูกเก็บเงียบ เพราะฉะนั้นแล้วหนังสือ Easy Day จึงไม่ใช่เพียงแค่หนังสือที่บันทึกภารกิจ แต่มันคือการประกาศตัวตน ของชายที่เลือกจะเดินออกมาจากเงามืด และต้องเผชิญกับแสงไฟที่ร้อนแรง เกินกว่าที่เขาจะทนไหวด้วยซ้ำ3 ปีหลังจากที่คืนอับบอตตาบัตขณะที่โลกยังคงจดจำเพียงแค่ชื่อปฏิบัติการเนปจูนสเปียร์ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครคือตัวจริงที่เหนี่ยวไก ชายคนหนึ่งก็เลือกที่จะก้าวออกจากความเงียบ โรเบิร์ต โอนิลส์ อดีตหน่วยซีลทีมซิกซ์ตัดสินใจเปิดเผยตัวตนต่อหน้าสาธารณชนอย่างตรงไปตรงมา ในปี 2014 ผ่านการให้สัมภาษณ์กับสื่อใหญ่ในสหรัฐ เขาไม่เคยใช้นามแฝง ไม่ซ่อนเร้น เพียงแต่ยืนยันด้วยชื่อจริงเลย ผมเนี่ยแหละคือคนที่ยิงโอซามาบินลาเดน 3 นัดปิดบัญชี มันคือคำประกาศที่ตรงไปตรงมา รุนแรงและทำให้ชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ทันที โรเบิร์ตเล่าว่าในขณะที่ทีมน่ะขึ้นไปบนชั้นบนสุดของบ้าน เขาเป็นคนพุ่งเข้าไปในห้อง และเห็นบินลาเดนยืนอยู่ด้านหลังภรรยา เขาจึงเล็งปืนไรเฟิลเข้าไปที่หน้าผากและเหนี่ยวไก ไม่ใช่1นัด แต่3นัดเพื่อตัดโอกาสเป้าหมายที่จะรอด โอ้ เป็นการยิงที่โคตรโหดเลยนะเนี่ย เขาพูดในบันทึกจริงๆว่าบินลาเดนยืนอยู่หลังภรรยา ยืนอยู่ด้านหลังนะ แต่ยิงเข้าไปที่หัวถึง3นัดได้ โอ้โห คำบรรยายนี้แตกต่างจากเวอร์ชั่นของแมทอย่างชัดเจน ที่เขาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นคนยิงนัดแรก และเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ตามมายิงซ้ำ ทั้งสองคนมีเรื่องเล่าและจุดร่วมที่เกือบจะคล้ายกัน แต่ต่างกันแค่ตอนจบเนี่ยแหละ ก็คือตอนที่บินลาเดนตาย มันทำให้คนทั้งโลกลังเลว่าควรจะเชื่อใครกันแน่วะเนี่ย และในปี 2017 โรเบิร์ต โอนิลตัดสินใจพิมพ์หนังสือที่มีชื่อว่า The Operator ที่เล่าเรื่องราวผ่านการเป็นหน่วยซิลและภารกิจต่างๆ รวมถึงคืนที่เขาสังหารบินลาเดน หนังสือก็กลายเป็นหนังสือขายดีอย่างแน่นอนเลย และชื่อของโรเบิร์ต โอนิลผู้ที่สังหารบินลาเดนก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ หนังสือ The Operator ขัดแย้งกับ No Easy Day มากๆ ในหลายประเด็นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครเนี่ยคือคนฆ่าบินลาเดน มันคือความขัดแย้งที่ทำให้สาธารณชนสับสน และยังสะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่หน่วยซิลก็ยังไม่มีเรื่องเล่าที่เป็นต้นฉบับจริงๆ ซึ่งแม้ว่าตัวของโรเบิร์ตจะถูกเป็นที่ชื่นชอบ ยกให้เป็นวีรบุรุษอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนในกองทัพจะประณามเขา โดยเฉพาะพี่น้องหน่วยซิลมองว่าโอนิลทำลายเกียรติของหน่วย กฎเหล็กของซิลทีมซิกซ์เราไปด้วยกัน เรากลับมาด้วยกัน และเราจะไม่แย่งเครดิตกัน การอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ลั่นไกแต่เพียงผู้เดียว จึงถูกมองว่าเป็นการหักหลังต่อหลักการของซิล แม้เพนตากอนเนี่ยจะไม่เคยยืนยันว่าใครเป็นคนยิง แต่คำกล่าวอ้างของโรเบิร์ตได้เปลี่ยนจากนักรบในเงามืด ไปสู่บุคคลสาธารณะที่ถูกเชิดชูและถูกเกลียดชังในเวลาเดียวกัน หลังจากที่แมตต์ บิสเนตและก็ตัวของโรเบิร์ต โอนิลป่าวประกาศว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนยิงโอซามาบินลาเดน ทั่วทั้งโลกก็เฝ้ารอความจริงจากกองทัพ เพื่อที่จะให้กองทัพบอกว่าใครกันแน่ที่เป็นคนยิงบินลาเดน แต่ทว่าสิ่งที่กองทัพเรือสหรัฐทำมันคือถ้อยคำที่หนักแน่นและเรียบง่าย หน่วยซิลทำงานเป็นทีม และความสำเร็จครั้งนี้เป็นของทีมทั้งหมด ไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง มันเป็นคำแถลงการและเป็นการบอกถึงปรัชญาของหน่วยซิลทีมซิกที่ฝึกให้ทหารทุกคนละทิ้งอัตตา และยึดมั่นในความหมายของคำว่า Brotherhood ความเป็นพี่น้องที่เหนียวแน่นยิ่งกว่าเลือดเนื้อ การไม่เปิดเผยตัวตนของหน่วยซิลและการไม่เปิดเผยรายละเอียดของการปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการไหนก็ตาม เพราะว่ามันคือความปลอดภัย การเปิดเผยว่าใครเป็นผู้ลั่นไกอาจทำให้เขาและครอบครัวตกเป็นเป้าการแก้แค้นของกลุ่มหัวรุนแรงได้ หากมีใครสักคนยืนขึ้นและบอกว่าฉันคือผู้ทำภารกิจสำเร็จ จะทำลายหัวใจสำคัญของหน่วยปฏิบัติการพิเศษทันที เพราะพวกเขาไม่เคยถูกฝึกมาให้เป็นฮีโร่เดี่ยว แต่พวกเขาคือทีมที่เคลื่อนที่ด้วยกัน SEAL Team 6 มีคำสอนที่ชัดเจน เงียบไว้คือเกียรติยศ การพูดออกมาไม่ใช่การเพียงแต่ละเมิดคำสาบาน แต่มันคือการสร้างความแตกแยกให้กับหน่วยด้วย ดังนั้นการที่แมตต์และโรเบิร์ตเลือกที่จะบอกเล่าเรื่องราวออกมา ไม่ว่าใครจะพูดเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตาม แต่มันคือการทำลายรากฐานของวัฒนธรรมองค์กร กรณีของแมตต์เนี่ยนี่โดนหนักเลย เขาถูกเพนตากอนพิจารณาว่าหนังสือ No Easy Day มีเนื้อหาบางส่วนที่เข้าข่ายการเปิดเผยข้อมูลลับทางทหารโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ส่งผลให้เขาต้องโดนสอบสวน และในที่สุดก็ต้องยอมจ่ายค่าปรับ และรายได้บางส่วนจากหนังสือคืนให้รัฐบาล ส่วนโรเบิร์ตกับหนังสือ The Operator แม้จะไม่ได้ถูกดำเนินคดีในระดับเดียวกัน แต่ก็ถูกตำหนิและเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลจากเพื่อนร่วมทีมหน่วยซิลและผู้บังคับบัญชาในอดีตด้วย หลายเสียงกล่าวว่าเขาเนี่ยแสวงหาชื่อเสียงส่วนตัว มากกว่าจะรักษาเกียรติของกองทัพ ไม่ว่าใครจะกล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นคนยิงบินลาเดน กองทัพไม่เคยปฏิเสธและไม่เคยพูดว่าใช่หรือเปล่า แต่กองทัพก็ยืนยันหนักแน่นว่า เขาจะไม่ยืนยันแน่นอนว่าใครเป็นคนยิงบินลาเดน เพราะในสายตาของกองทัพสหรัฐกระสุนนัดนั้นกระสุนที่ปลิดชีพโอซามาบินลาเดน ไม่ว่าจะด้วยความตายแบบไหนมันไม่ใช่ฝีมือของใครคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นกระสุนของทีม เรื่องราวของทั้งแมตต์บิสเนตและโรเบิร์ตโอนิลทั้งคู่ต่างก็ใส่ไฟกันไปมาว่าอีกฝ่ายโกหก ในขณะที่ถูกกองทัพประณาม ในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาอยู่ทีมเดียวกัน เดินเคียงบ่าเคียงไหล่เข้าไปในบ้านของบินลาเดนที่เมืองอับบอตตาบัด ปฏิบัติการด้วยกันเสี่ยงชีวิตเท่ากัน และมีส่วนในจังหวะสั้นๆที่เขียนประวัติศาสตร์โลกใหม่ได้ แต่เมื่อควันจางลงหลังภารกิจเสร็จสิ้น พวกเขากลับเลือกเส้นทางที่ขัดต่อหลักการของกองทัพ แต่มันก็สะท้อนถึงความปรารถนาของมนุษย์ พวกเราทุกคนเนี่ยล้วนที่อยากจะเป็นที่จดจำ ได้รับการยอมรับ และได้รับสวมบทบาทที่จะเป็นวีรบุรุษ มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่อาจปฏิเสธธรรมชาติของตัวเองได้ ที่ต้องการจะฝากชื่อของตัวเอง ไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ การที่คุณได้ถูกยกว่าเป็นผู้สังหาร หนึ่งในผู้ก่อการร้ายที่สร้างความหวาดกลัวให้กับโลกได้ มันทำให้คุณดูเท่โคตรๆเลยใช่ไหมล่ะ และณตอนนี้ ใครหลายๆคนก็อาจจะยังมีคำถามอยู่ในหัว ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนสังหารโอซามาบินลาเดน